ด้วยนะครับให้เราเข้าแถวก่อนนะครับตามโรงเรียนเลยนะครับ อ่าผู้กำกับช่วยดูแลด้วยนะครับผู้กำกับช่วยดูแลด้วยโรงเรียนของตัวเองนะครับ อ่าช่วยประกาศโรงเรียนบ้านสาครด้วยนะครับ อ่าลูกเสือ ลูกเสือครับเร็วๆครับเดี๋ยวจะได้ทานข้าวนะครับ ไม่ได้ชื่อได้ชื่อ อ่าสาครยกมือ ถ้าไปที่โรงเรียนก็ได้ อะไร เออเขาแค่ตอนนั่งนั่งนั่ง อ่าสายควรมหาครูวิมลครับ สายควรมหาครูวิมล นั่งตรงนั้นเลยมนที่รมนั้น อ่าพวกกลับนะครับ โรงไหนที่ยังไม่มาช่วยบอกด้วย อ่าไปด้านเหนือเอาเลย อ่าเร็วครับเร็ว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  อ่าสาครสาครสาคร ซื้อลูกเย็น อ่านะครับเราให้มีระเบียบก่อนนะครับ อ่ามาหาครูหมดนะครับ อารมณ์ไหนบอกด้วยบอกด้วยนะครับ อารมณ์ไหนพร้อมแล้ว